สวัสดีครับทุกคนผมช่างกิจนะครับ วันนี้ช่างกิจจะพาทุกคนมาอัปเดตรถที่ร้านนะครับ ว่ามีรุ่นไหนสีไหนบ้างนะครับ ใครที่สอบถามช่างกิจนะว่ามีรุ่นไหนสีไหนอยู่เดี๋ยววันนี้ช่างกิจจะพามาดูเลยนะครับ ว่าตอนนี้ที่ร้านมีสีไหนบ้างมีรุ่นไหนบ้างนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามในเรื่องของรายละเอียดในการซื้อขายได้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาอัปเดตรถล่าสุด และก็โปรโมชั่นล่าสุดของทาง yamaha นะครับที่บิ๊กกิจเจริญไทยอุบลนะครับสาขาเดชอุดมนะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลย เดี๋ยวจะพาไปดูพระเอกหล่อๆ3คัน ที่หลายคนสนใจนะ หลายคนติดตามนะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูยังอยู่เหมือนเดิมนะ ทุกคนตัวนี้เป็นรถ เรียกว่าค้างสต็อกนะ เป็นรถเก่านะ แต่เป็นรถใหม่แต่เป็นรถเก่านะ ตัวนี้มีอายุอยู่ประมาณ 11-12 ปีนะเพื่อนมี TTX มี Mio แล้วก็มีตัว Nouvo 135 นะ Nouvo Elegant นะ ตัวนี้เป็นรถใหม่นะ ใครที่สนใจนะ ยังอยู่นะครับ TTX สีขาวน้ำเงินนะ ตัวนี้เป็นรถใหม่ 100% นะเพื่อน ยังไม่มีการจดทะเบียนนะ ดูตัวเรือนไมล์ตัวนี้ 10 กิโล 10 กิโลนี้เป็นกิโลวิ่งนะ เอ้ยไม่ใช่กิโลวิ่ง 10 กิโลนี้เป็นกิโลที่เข็นไปเข็นมานะ ทุกคนไม่ใช่กิโลที่วิ่งนะ เดี๋ยวมาดูปีผลิตของเขาเนี่ย 2555 ปีนี้ 2566 ก็อยู่ที่ 11 ปีนะสำหรับ TTX คันนี้นะ ขายนะครับ ใครที่สนใจ ใครที่ตามหานะ ยังขายนะครับ ยังเป็นรถใหม่นะ จดทะเบียนได้ปกติทุกอย่างนะครับ คันนี้เป็น Mio 115 สีเหลือง คันนี้ก็เป็นรถใหม่เช่นเดียวกัน ไมล์อยู่ที่ 8 กิโลนะทุกคน ไมล์เป็นไมล์เข็นนะ ไม่ใช่ไมล์วิ่งนะเพื่อน มาดูปีผลิตของเขา ตัวนี้อยู่ที่ปีเท่าไหร่เอ่ย 2555 ตัวนี้ก็อยู่ที่ 11 ปีเช่นเดียวกันนะ รถใหม่สตาร์ทติดขี่ได้ปกตินะทุกคน ถังน้ำมันไม่มีการเกิดสนิมนะ เพราะว่าในรถที่ออกมาจากโรงงานเนี่ย ตัวถังน้ำมันเขาจะใส่สารเคลือบกันสนิมไว้อยู่แล้วนะ ไม่ต้องห่วงว่าถังจะเป็นสนิมไม่เป็นแน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หลายๆคนสนใจนะ เป็น Nouvo Elegant 135 ตัวนี้เป็นมือแรกนะทุกคนไม่ใช่มือสองนะ ใครที่อยากได้นะใครที่ตามหาอยู่ สามารถติดต่อสอบถามช่างกิจได้นะ ตัวนี้เป็นรถใหม่จดทะเบียนได้ปกตินะครับ ตัวนี้ Nouvo Elegant ตัวกิโลเขาจะเป็นดิจิตอลแล้วนั้นเพื่อนไม่ใช่เป็นเข็มนะ เดี๋ยวมาดูปีผลิตของเขาภายใต้เบาะก็ยังอยู่ครบทุกอย่างนะทุกคนตัวนี้แบตเตอรี่ก็ให้ใหม่ ปีผลิตของเขาตัวนี้อยู่ที่ปี 55 เหมือนกันเป็นรถ 11 ปีนะทุกคน ตัวถังน้ำมันจะให้ทุกคนดู ไม่มีสนิมไม่มีอะไรนะ เพราะว่าถ้าเป็นรถใหม่เนี่ยถ้ามาจากโรงงานเนี่ยเขาจะใส่ตัวสารเคลือบกันสนิมไว้ เขาจะใส่สารเคลือบกันสนิมไว้ ถังจะไม่เป็นสนิมนะครับ นอกจากว่าเราเอาตัวน้ำมันเข้าไปเติมซะก่อนนะ ตัวนั้นจะมีสิทธิ์เป็นสนิมได้ แต่ถ้ารถมาจากโรงงานเนี่ยเรายังไม่เติมน้ำมันเลยเนี่ยจอดเป็น 10 ปี ถังก็ไม่ขึ้นสนิมนะ เพราะว่ามันมีสารตัวเคลือบกันสนิมไว้อยู่นะครับ นี่คือพระเอกหลายๆคนที่สนใจนะ มี TTX มี Mio และก็ Nouvo Elegant นะครับ ตัวนี้เป็นรถใหม่ค้างสต็อกนะ ใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามช่างกิจได้นะครับสำหรับ 3 คันนี้นะ ต่อไปจะพามาดูเจ้าตัว Exciter นะทุกคนตัวนี้ ก็เป็นรถค้างสต็อกอีกเหมือนกันแหละเพราะว่าตัวนี้เป็นตัว150นะไม่ใช่ตัว155นะตัวนี้เป็นสีเทาดำนะครับ ข้อดีของเขาในเจ้าตัว150ตัวนี้คือเรื่องของราคานะเพื่อนราคาจะถูกกว่าในรุ่นปัจจุบันมากนะใครที่อยากได้รถไปใช้งานนะ ใช้งานจริงๆนะเพื่อนตัวนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับเป็นรถใหม่นะตัวนี้เป็น สีเทาดำส้มหรือเปล่าช่างกิจไม่แน่ใจนะการออกแบบการดีไซน์ในรถสไตล์แบบนี้ยังมีเพียงแค่ yamaha ที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะรูปทรงรถครอบครัวที่เป็นรถทรงแบบนี้นะครับสำหรับ Exciter 150 นะครับ ตัวนี้ย้ำว่าเป็น 150 นะทุกคนไม่ใช่เครื่อง 155 นะเป็นเครื่อง 150 เป็นเครื่องตัวเดิมเป็นเครื่องตัว M slash นะถ้าย้อนกลับไปก็เป็นเครื่องตัว M slash นะครับแต่คันนี้ยังมีนะใครที่สนใจใครที่อยากได้รถไปใช้งานก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ 60,000 กว่าบาทนะถือว่าถูกนะครับสำหรับรถ 150 cc นะครับ ต่อไปเป็น automatic 125 cc ที่มีราคาที่ถูกที่สุดของทาง yamaha นะตัวนี้จะมีราคารวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตจะอยู่ที่ 50,000 กับอีก 500 บาทนะเป็น automatic รุ่นที่ถูกที่สุดนะย้ำว่าถูกที่สุดตัวนี้จะมีทั้งหมด 3 สีนะจะมีสีฟ้าสีดำแล้วก็สีแดงนะครับแต่วันนี้ไม่มีสีฟ้าให้ดูนะมีสีดำแค่สีแดงกับสีแดงนะครับใครที่สนใจอยากได้รถไปใช้งานในเครื่องยนต์ standard รูปร่าง ที่ขับง่ายแล้วก็มีความประหยัดน้ำมันในตัวเนี่ยตัวนี้ก็แนะนำอีกรุ่นหนึ่งนั้นเพื่อนประหยัดทั้งน้ำมันประหยัดทั้งเรื่องของราคานะเป็นราคาที่ถูกที่สุดนะครับสำหรับ Mio สำหรับฟีโน่115นะเป็นหัวฉีดนะครับใครที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามช่างกิจได้นะครับ ส่วน ต้องบอกว่า ขวัญใจหลายๆคนที่ตามหาเจ้าตัว Grand Filano ตัวนี้เป็น Grand Filano ตัวปี 2022 โฉมล่าสุดช่างกิจต้องบอกว่า Grand Filano ปี 2022 โฉมล่าสุดนะครับ Grand Filano 2023 ยังไม่ได้ออกนะตัวนี้ยังเป็น 2022 อยู่นะครับตัวนี้เป็นตัว standard สีน้ำเงินจะมีราคาอยู่ที่ 66,900 นะรวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตอยู่ในราคานี้นะครับ ส่วนเรื่องของสีช่างกิจต้องบอกว่ามีเพียงคันนี้สีนี้เท่านั้นนะทุกคนนะสีอื่นยังไม่เข้านะครับยังไม่มี สีนี้คันเดียวใครที่สอบถามช่างกิจไม่ต้องสอบถามนะเดี๋ยววันนี้จะพาดูเลยมีเพียงแค่คันนี้คันเดียวถ้าอยากได้ สีนี้อยากได้รุ่นนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามช่างกิจได้เลยนะครับตัวนี้มีราคาอยู่ที่ 66,000 กับอีก 900 บาทรวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ ส่วนถัดมาตัวนี้เป็นพระเอกพี่ใหญ่สุดในคลาส 300 cc ก็คือเจ้าตัว X-Max 300 ตัวล่าสุดนะ ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ คันนี้ยังมีเจ้าของนะ X-Max ตอนนี้ต้องบอกว่า รถค่อนข้างที่จะออกยากหน่อยนะทุกคน เพราะว่าหลายๆคนก็ ตำหนิในเรื่องการออกแบบการดีไซน์ต่างๆนะ แต่ช่างเกตว่าถ้าเรามองถึงในเรื่องของเทคโนโลยี ที่เสริมเข้ามาใหม่ก็ถือว่าใน X-Max 300 ตัวใหม่เนี่ยก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ดีกว่าในรุ่นเดิมนะเพื่อนแต่รูปทรงรูปลักษณ์หลายๆคนอาจจะไม่ถูกใจนะสำหรับการออกแบบ ที่เป็นเหลี่ยม ที่ไม่กลมเหมือนแต่ก่อนนะหลายๆคนก็ติดใจในเรื่องของ ไฟท้ายไม่สวยในเรื่องของ รูปทรงไฟหน้าก็ไม่สวยอย่างนี้นะ ต้องบอกว่า ถ้าเรามองในเรื่องของการดีไซน์อันนั้นก็ความนิยมของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป แต่ถ้ามองในความเป็น X-Max X-Max ก็ยังเป็น X-Max เหมือนเดิม แต่ตัวนี้ก็จะเพิ่มในเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามานะ ในเรื่องของเจ้าตัว ระบบของหน้าจอของเขาตัวนี้ก็เป็นการดีไซน์เป็นการออกแบบใหม่นะ ให้ทันสมัยมากขึ้น แล้วก็สอดคล้องกับการใช้งานต่างๆ ของเราดีกว่าเดิมนะสำหรับ X-Max นะครับ ตัวนี้มีราคาอยู่ที่ 194,000 บาทนะครับ รวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตอยู่ในราคานี้นะกำเงินมา 194,000 รับรถกลับบ้านได้เลยนะครับสำหรับ X-Max 300 นะครับ ส่วนทางด้านนี้เป็นแก๊งฟินนะทุกคนฟินตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นอยู่นะ ใครที่ซื้อก่อน 31 เอ้ยใครที่ซื้อก่อน 30 เมษาหรือเปล่าฉันไม่แน่ใจ30 เมษายน จะได้รับของแถมนะทุกคนจะได้รับของแถมนะ ตะกร้า ตะกร้ากันลาย แล้วก็ตัวตะแกรงหลังนะ ตัวนี้จะแถมให้เลยนะ มูลค่ารวมๆแล้วประมาณ 1,000 บาทนะครับสำหรับรุ่นฟินนะ ซื้อฟินทุกรุ่นนะเพื่อนๆจะแถม 3 อย่างนะ ก็คือตะกร้ากันลายแล้วก็ตัวตะแกรงหลังนะ ตัวนี้จะแถมให้เลยนะครับ ราคาเดิม ราคาไม่ได้เปลี่ยนราคาเดิม ตัวท็อป ของร้านช่างกิจยังอยู่ที่ 44,900 นะครับ ส่วนเจ้าตัวรองท็อป ตัวล้อแม็กจะอยู่ที่ 48,000 กับอีก 500 นะครับ ส่วนเจ้าตัวล้อซี่ลวดก็จะอยู่ที่ 46,000 กับอีก 500 บาทนะครับ ราคานี้รวม ทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตในราคานี้ทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถรับรถกลับบ้านได้เลยนะครับสำหรับราคานี้นะสำหรับฟิน นี่ฟิน ก็มีสีตามนี้นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาดูรถได้เลยนะครับ ที่สาขาเดชอุดมนะครับ ถัดมาอีกนิดนึง ตัวนี้เป็นแกรนฟิลโนปี 2021 นะ ต้องบอกว่าเป็นโฉมปี 2021 นะครับ ไม่ใช่โฉมล่าสุดนะ ตัวนี้จะมีราคาอยู่ที่ 60,000 กับอีก 3,000 บาทนะครับ เป็นตัว standard นะ สีเทาเบาะแดง สีดำ แล้วก็สีน้ำตาลนะครับ ราคานี้รวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ ส่วนคันที่เป็นสีชมพูตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดของเขานะ ตัวนี้จะมีราคาอยู่ที่ 67,000 กับอีก 500 บาทนะครับ ความแตกต่างของเขาก็คือเจ้าตัว ระบบเบรกที่เป็น ABS นะครับแล้วก็ตัวกุญแจ Key Smart System นะครับที่เขาจะมีอยู่ในตัวท็อปนะแล้วก็ในเรื่องของ สีของเขาก็จะมีความแตกต่างนะช่างคิดว่าสีชมพูสวยมากสำหรับปี 2021 นะเพื่อนตัวนี้ เป็นเครื่อง 125 cc ไฮบริดนะครับเป็น automatic premium ในรุ่น 125 cc นะครับช่างกิจจะให้ดูตัวนี้เป็นเทาเบาะแดงนะครับตัวนี้เป็นสีดำเบาะดำแล้วก็จะมีสีน้ำตาลเบาะดำนะครับไม่ใช่ตัวท็อปนะถ้าเป็นตัวท็อปก็จะเป็นสีน้ำตาลเบาะสีน้ำตาลนะครับแต่ตัวนี้เป็นสีน้ำตาลเบาะดำเป็นตัว standard นะครับ สำหรับ Grand Filano นะครับ ส่วนด้านบนนี้ตัวนี้จะเป็น Fazzio นะตัวนี้เป็น Fazzio เป็นน้องใหม่ตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะทุกคนเป็นสีเขียวนะตัวนี้ก็เป็นรถเครื่องยนต์ไฮบริดเช่นเดียวกันนะครับราคาจะอยู่ที่ 57,500 หรือเปล่าช่างกินไม่แน่ใจนะสำหรับตัว Fazzio นะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่ เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะเป็นเครื่องยนต์ที่ทันสมัยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่ เอาเปรียบเทียบก็จะ เป็นเครื่องยนต์เหมือนกันกับเจ้าตัว Grand Filano นะเพื่อนๆแต่ในการดีไซน์ในการออกแบบจะมีความแตกต่างกันนะตัวนี้เขาจะดีไซน์เป็นทรงแคปซูลนะครับจะสังเกตได้ว่า ตัวถังของตัวรถมิติของตัวรถเขาจะออกแบบเป็นทรงแคปซูลนะครับรวมถึงตัวไฟหน้าไฟท้ายต่างๆเขาก็จะออกแบบเป็นทรงแคปซูลแบบนี้นะทุกคน นี่คือ Fazzio น้องใหม่ล่าสุดของทาง Yamaha นะครับ ส่วนคันนี้เพื่อนๆเห็นตูดอยู่นี้ตัวนี้เป็น เจ้าตัว GT 125 ตัวใหม่ล่าสุดนะเพื่อนเป็นสีใหม่ล่าสุดนะครับไม่ใช่ตัวใหม่นะเป็นสีใหม่ล่าสุดตัวนี้ก็เป็นสีเขียวเช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่า สวยงามเหมือนกันกับ เจ้าตัว Fazzio นะสีเขียวเขาจะเป็นสีเขียวเหมือนกันนะเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูด้านหน้านะครับ ให้ทุกคนดูด้านหน้าเขาจะเป็นเขียวเหมือนกันนะทุกคนแต่เพื่อนๆยุนดูในวิดีโออาจจะเป็นสีฟ้านะแต่จริงๆเอกสารเขาบอกเป็นสีเขียวนะครับ ตัวนี้เป็น Fazzio สีแดงกับสีเทาด้านนะก็สวยงามสีแดงก็สดใสดีนะครับนี่เป็น Fazzio สังเกตได้ว่าการดีไซน์เขาจะเป็นทรงแคปซูลทั้งตัวไฟหน้า ไฟเลี้ยวด้านหน้าแล้วก็ ตัวรูปทรงตัวรถเขาจะออกแบบเป็นดีไซน์แคปซูลทั้งหมดเลยนะครับสำหรับ Fazzio นะ นี่คือกลุ่มของตัว automatic นะทุกคน ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับต่อไปจะพามาดูเจ้าตัวเครื่องยนต์ 155 ที่เป็นรถคลัตช์รถโซ่นะตัวนี้ก็เป็น R15 นะทุกคน R15M ทั้ง2คันนี้นะเป็นตัวปี 2021 เอ้ย 2022 หรือเปล่าฉันคิดไม่แน่ใจแต่มีเปิดตัวใหม่ในปี 2023 ไปเป็นที่เรียบร้อยจะให้พูดในเรื่องของ R15 ตัวใหม่นะตัวใหม่เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแต่ก็เปลี่ยนเฉพาะแค่ตัวสีใหม่เท่านั้นนะตัวสี เทาดำตัวนี้ก็อยู่ในเจ้าตัว R15M Connected อยู่แล้วนะต้นปีล่าสุดก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงจะมีเพิ่มมาสีหนึ่งก็คือในรุ่นที่เป็นรุ่นธรรมดานะครับสำหรับ R15 นะตัวนี้ ทั้ง2คันนี้เป็นตัว R15M นะทุกคนตัวสีขาวแดงจะเป็นตัวสีพิเศษนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นตัวสี ที่เป็นตัว Connected ธรรมดาแต่เป็นสีเทาน้ำเงินดำนะครับใครที่ชื่นชอบในรุ่นของ 155 cc รถโซ่ก็สามารถหาซื้อได้นะคันนี้ยังอยู่นะครับ ส่วนในคลาส 155 อีกรุ่นหนึ่งในตระกูล MT Series ก็คือเจ้าตัว MT15 ตัวนี้นะตัวนี้ก็เป็น รถในเครื่องยนต์ 155 cc เช่นเดียวกันนะครับแต่จะให้รูปทรงให้สไตล์ที่นั่งที่สปอร์ตมากกว่าในรุ่นที่เป็น R15 นะ R15 เขาจะออกไป ในสไตล์รถแข่งนะแต่ ใน MT15 เขาจะออกในสไตล์รถสปอร์ตมากกว่านะจะให้ท่านั่งที่สปอร์ตกว่าและนั่งสบายกว่านะแต่ราคาจะถูกกว่าเจ้าตัว R15 นะใครที่ชื่นชอบในรุ่น 155 cc รถโซ่รถคลัตช์ก็มีให้ทุกคนเลือกอยู่ทั้งหมด 4 รุ่นนะจะมี Exciter มี MT15 แล้วก็มี SR แล้วก็จะมี R15 ที่เป็นพี่ใหญ่นะตัวนี้ก็ให้ทุกคนลองศึกษาลองเปรียบเทียบดูว่าเหมาะการใช้งานในรูปแบบไหนนะใครที่ชอบในสไตล์รถแข่งก็แน่นอนก็ต้องไปเจ้าตัว R15 แต่ใครที่ชอบในสไตล์แบบ Naked Sport ในสไตล์สปอร์ตก็จะไปตัว SR หรือจะไปตัว MT15 หรือจะไปตัว Exciter อันนี้ก็แล้วแต่ในความเหมาะสมของแต่ละคนนะอันนี้ความชอบของเรามันแตกต่างกันนะครับ วันนี้ก็พาทุกคนมาอัปเดตรถที่ร้านนะครับพอดีมีหลายๆคนที่สอบถามว่ามีรุ่นไหนสีไหนบ้างนะครับวันนี้ก็พามาดูมีแค่นี้เลยนะช่างกิจมีแค่นี้นะครับมีตามคลิปนี้เลยนะสีก็มีตามนี้นะครับเดี๋ยวมีเข้าใหม่จะอัปเดตให้อีกทีนึงนะครับแกนเพโน ย้ำว่ามีคันเดียวสีเดียวนะครับเป็นสีน้ำเงินตัว standard นี้เท่านั้นนะครับส่วน XMAX ก็มี เจ้าตัวสีดำคันนี้นะครับ 194,000 บาทนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับรถของทาง yamaha ทุกรุ่นนะครับสามารถติดต่อสอบถามไปที่บริษัทกิจเจริญไทยบนทุกสาขานะหรืออยากได้คันไหนในคลิปช่างกิจนี้สามารถมาดูได้ที่สาขาเดชอุดมนะครับหรืออยากให้ช่างกิจทำการจัดส่งทางออนไลน์ให้ก็สามารถติดต่อ add ไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับมีบริการจัดส่งให้ทุกคนทั่วประเทศนะครับสำหรับรถของทาง yamaha ทุกรุ่นนะครับเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ